คลิปนี้ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะเสียงกูเป็นที่อะไรวะเนี่ย ก็คลิปนี้ก็ผมก็จะมาแจกรหัสในคลิปนะครับผมก็ ก่อนที่จะไปแจกรหัสนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปดูดาบแชงหน่อยนะเห็นไม่มีนะไม่รู้ก็ทำยังนะครับผมไม่รู้ว่าทำไว้ยังนะครับผมเดี๋ยวก็จะไป ดูที่เกาะลิงกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมก็ไปดูรหัสท้ายคลิปเอานะครับ <laughs> ไม่ ไม่ใช่รหัสท้ายคลิปดิไปดูเอาว่ารหัสมันอยู่ตรงไหนส่วนไหนของคลิปนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเอาไปตั้งตั้งไว้นะครับผมก็ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็ ผมเพิ่งมาทำคลิปได้ประมาณสามคลิปนะวันนี้เป็นคลิปที่สามนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาแจกรหัสเรื่อยๆนะผมได้รหัสมาเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยว ก็มีคนน้องคนหนึ่งให้ผมรีวิวรหัสโมจิใช่ไหมเดี๋ยวผมก็จะมารีวิว <laughs> เดี๋ยวผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมมารีวิวรหัสโมจิตื่นแล้วกันนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอไปฟาร์มมาร์ทของโมจิตื่นก่อนนะครับเดี๋ยวก็ มา มารีวิวให้ดูนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน ผมดูนะเอ้า เปิดไหมอ่ะเปิด อันนี้จริงๆนะครับคือผมตอนอัดกับตอนภาคอ่ะ ไม่ได้ดูนะ ตอนตอนตอนอัดอ่ะคือมันเปิดอยู่นะแต่ไม่มีแชงนะ พอตอนภาคเอ้ยตอนภาคเอ้ยตอนอัดอ่ะผมไม่เห็นไม่เห็นว่ามันเปิดอยู่แต่พอมาตอนภาคผมเห็นว่ามันเปิดอยู่แล้วผมวิ่งหล่อหารอบแมปเลยผมปวดหัวมาก งงสุดๆก็ ก็ฝากไว้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับฝากติดตามเพจแล้วก็ฝากไปเข้าไปอยู่ในกลุ่ม Discord ก็ได้นะครับผมก็ ผมจะมีรหัสแจกด้วยนะครับนานๆทีนะไม่รู้อะแล้วแต่อะแล้วแต่อารมณ์นะว่าจะ เข้าไปถึงก็ส่งรหัสแจกเลยหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะไป อ่ากดอ่าซื้อพวกอาคิพวกอ่าเดินชมจันทร์แล้วก็พวกไฟสเต็ปนะครับผมก็ไปที่เกาะน้ำแข็งเลยดีกว่านะครับผม ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะช่วงนี้คนดูไม่มีเลยนะครับผมก็ไม่ไม่มีเลยจริงๆนะแบบ อ่าสองอาทิตย์อะสองอาทิตย์ไม่มีคนดูเลยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะลงคลิปวันละ สามสี่ คลิปเลยนะก็ ฝากด้วยเลยนะฝากด้วยนะผมจะแจกวันละสามคลิปนะครับผมก็ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยว อีกคลิปนึงผมจะมาเป็นรีวิวรหัสโมจิแล้วกันนะครับผมก็ เดี๋ยวรอดูนะครับว่ารหัสโมจิจริงเปล่าโมจิตื่นจริงไหมนะครับผมก็ เดี๋ยวไปซื้อเฟกสเต็ปกับไอ้นู้นก่อนเฟกสเต็ปกับพวกเดินชมจันทร์นี่จะ ชิปปี้ชิปปี้ชาปาชาปาดูปาดูปาดาปาดาปาดูปาดู นี่มีบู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 โอเคนะครับ กดซื้อไปนะครับ <coughs> ก็สำหรับคนที่เข้าไปอยู่ใน Discord แล้วนะครับผมก็สามารถส่งมีมส่งอะไรกันได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับผมผมไม่ค่อยได้เข้านะ จริงๆ ก็ติดอ่านเยอะนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ ยูทูบเบอร์ที่ไม่ดัง <laughs> ด้วยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผู้ติดตามผม สองพัน นะฮะเดี๋ยว ผู้ติดตาม สามพัน เดี๋ยวมาแจกเดี๋ยวมาแจกโมจิตื่นดีกว่านะโมจิตื่นเดี๋ยว ที่จะเอามารีวิวคลิปหน้าเออ ก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับขอ สามพัน นะ สามพัน สามพัน กว่าๆก็ได้นะ ก็คลิปนี้ก็ เช็คก่อนเช็คเช็คดาบแชงคือตอนแรกไม่เห็นนะไม่เห็นจริงๆนะตอนอัดไม่เห็นว่าประตูมันเปิดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะ บากีกัน ทำไมพับไม่ได้วะ เดี๋ยว warp ไปที่เกาะบากี้เลยดีกว่านะเอ้ยไม่ใช่ warp ดิไปเกาะแรกแล้วก็วิ่งไปหาเกาะบากี้อ่ะ ได้แล้วกด warp เลยจ้า <coughs> เออช่วงนี้ผมป่วยด้วยนะ เจ็บไข้ออดๆแอดๆว่ะว่าสัน แกไหนฮะไป หาก่อน จำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว สิ่งรถไป ไม่ได้มีใครกวน ก็จะวิ่งไปนะครับผม ไปเช็คจริงๆคือ <coughs> มันเปิดประตูไว้แล้วแหละแต่ ไม่เห็นไงด้วยความโง่ของตัวเองอ่ะ เออ ก็ฝากดูคลิปกันให้จบด้วยแล้วกันนะครับผมก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะก็ถ้าถึงหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นวิวนะแบบคลิปหนึ่งจะมีสักคลิปหนึ่งถึงหนึ่งหมื่นวิวอ่ะเดี๋ยวผมจะเอา รหัสผลประตูมาแจกแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะเอารหัสผล portal มานะ ก็แต่ไปฟาร์มมัดเอาเองนะเออก็ฝากอะไรกันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ ขอแค่หมื่นวิวนะจริงๆหมื่นวิว คงคงไม่ยากหรอกมั้งใช่มั้ง ฝากกันแชร์แชร์ก็ได้แล้วมั้งหมื่นวิวนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ จริงจริงๆคือมันเปิดประตูไปแล้วแหละแต่ก็จะมากดกุญแจไปเอาคีย์ไป ว่าจะไปเปิดกุญแจนะผมได้คีย์มาแล้วนะ <coughs> เคยอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับผมรหัสนี้มีคูณสองเลเวลนะ คูณสองเลเวลประมาณสามชั่วโมงนะครับผมเอาไปฟาร์มแป๊บเดียวก็น่าจะ ขึ้น เวลตันนะ สามชั่วโมงไม่ใช่น้อยๆนะสามชั่วโมงคิดเป็น Robux ก็เยอะนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับผมคลิปนี้ก็ ก็เดี๋ยวก็จะไปสุ่มผลแล้วก็จบคลิปดีกว่านะครับผมก็ประมาณเจ็ดนาทีได้แล้วนะหกนาทีกว่านะครับ เดี๋ยวก็ไป ลุ้นเอาเองนะว่ารหัสอยู่ส่วนไหนของคลิปนะครับผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเล่นเล่นในโทรศัพท์ใหม่นะครับ ก็อาจจะค้างๆเล็กๆหน่อยเพราะมัน เพิ่งซื้อมานะครับมันอาจจูนจูนยังไม่ ยังไม่ยังไม่ลื่นพอนะครับผมก็ ท้อใจนะฮะโทรศัพท์ซ่อมไม่ได้นะ ข้อมูลหายหมดนะฮะตอนนี้ ผมเพิ่งเห็น อันนี้คือในคลิปผมเพิ่งเห็นตอนมาเลยนะ ก็เดี๋ยวก็จะไปขึ้นไปสุ่มผลกันดีกว่านะ ไม่มีแชงนะตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเซิร์ฟไปแล้วก็มาตีแชงเอาดาบนะ ก็ไปหาดาบกันเอาเองนะจ๊ะ ก็ขึ้นไปตีแชงกันเลยดีกว่านะครับแชงครูส ไม่ใช่แชงโค้ดขึ้นไปสุ่มผล <coughs> กดสุ่มไปไม่ได้มีใครกวนว่าเสีย เอาไปนะครับ ได้เป็นผล smoke กิ้งบอยเนี่ย smoke ผมว่าจะ เอาแล้วนะครับกดจัดเก็บแล้วก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ bye bye ครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะ